โอ้สายน้ำ สายน้ำเชี่ยว สายน้ำเชี่ยว ดูดิใครจะลงมันก็มีที่ลงนะ ก็ระวังยาโนอย่าผลักแม่นะ <laughs> นี่ไงแต่ละห้องเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เท้า ขาสั้น ขาไม่ถึง <laughs> ดูดิ นี่ก็มีอ่างให้ อ่างข้างนอก กินข้าวเราจะกินข้าวที่ในห้องวันนี้ นอกห้องวันนี้ไม่กินร้านอาหาร ข้างในห้องของเราครบค่ะ ก็ห้องใหญ่อยู่ เตียงเสริม
Jacuzzi.
Ja, good. Ja.
Sabu,
สบู่
Lavendel, ja?
อือฮึห้องน้ำก็กว้างดีนะ ห้องชักโครกแล้วก็ที่อาบน้ำ ข้างใน ก็มีจากุซี่ข้างนอกที่อย่างที่เห็นแหละ เตียง king size ใหญ่แล้วก็เตียงเสริม แค่นี้ก็พอแล้ว
Ja, ist da ist Duschbad.
แนะนำแนะนำเลย เพื่อนๆ แนะนำเลยค่ะ
Oder?
Nein.
Krokodil ist Süßwasser.
Es gibt Süßwasserkrokodil.
Ja, da gibt es keine Krokodile.
Aber Alligatoren.
Alligatoren gibt es, ja.
Ist das Süßwasser?
Ja, Alligatoren. Da gibt es ganz viele Alligatoren, ja. Ja. Ja, natürlich. Wo? Da ist Wasser.
อุ้ยพัก Socken ฮะ Socken fliegen Stark Wind.
Ich mache hier so River Rafting. Ja.
ที่ตรงที่ตรงร้านอาหารค่ะ เดินไปนิดร้านอาหาร เราพักที่นี่ตรงที่ยืนคือดาดฟ้าค่ะ ดาดฟ้า สวยค่ะ ตรงปกค่ะ ตรงปก ที่ดาดฟ้าที่เราจะมารอดูรถไฟ วิ่งผ่านเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้เส้นทางรถไฟน้ำเชี่ยวค่ะ ดาดฟ้าตรงนี้ก็มีสอง น้ำเชี่ยวเลย เราอยู่ห้องแรกลง มันจะมีทางลงอีกที่หนึ่งมันมี ราวจับตรงนี้ไม่มี คนขาไม่ดีก็ไปอีกฝั่งนึงค่ะ นี่ค่ะเข้าห้อง ห้องแรก เลย แนะนำห้องนี้นะคะ ถ้าจองมาห้องที่หนึ่งเลย ดูสิฝั่งนี้ไปได้หรือเปล่า ก็ได้ นี่ <laughs> ห้องหนึ่งก็ไม่มีเพื่อนบ้านด้านขวาค่ะ มีแต่ด้านซ้าย วันนี้จะกินข้าวเช้าข้าวไม่เช้าข้าวเช้าสิข้าวเย็นค่ะที่นี่เลย น้ำเชี่ยวมากๆ ถ้าตกน้ำเนี่ยไปกับน้ำเลยนะเนี่ย